กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ยังคงอยู่กับท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำท่านนิทัศน์ผู้วัฒนกุลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดการประชุมค่ะในส่วนของผู้นำน้ำเนี่ยนะคะ แห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และแน่นอนนะคะว่าการประชุมครั้งนี้มีความสำคัญอย่างมากกับ 7 หัวข้อที่ใช้ในการประชุมด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้เราค้างกันไว้ในหัวข้อใหญ่ แล้วก็มีการเจาะลึกไปในแต่ละประเด็นทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกันนะคะ
ครับ
เห็นท่านบอกว่ามีในส่วนของหัวข้อแรกคือความมั่นคงทางด้านน้ำอาหารและเศรษฐกิจนะคะท่าน
ครับ
นะคะ หัวข้อนี้มีความสำคัญยังไงคะ
คือทุกอย่างนะฮะ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะฮะ
ค่ะ
ที่จะไปดำเนินการต่อในเรื่องอื่น
ค่ะ
ๆองค์การสหประชาชาติเนี่ยโดย FAO เนี่ยกระโดดเข้ามา ดำเนินการจัดในหัวข้อนี้เลยนะฮะ
ค่ะ
คือคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจสังคมแห่งสหประชาชาติ สำหรับเอเชียแปซิฟิก ESCAP กับ
ค่ะ
FAO เนี่ยมาเป็นเจ้าภาพจัดในเรื่องนี้นะ
ค่ะ
ก็จะมีการพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ระหว่างประเทศ ที่อยู่ในเอเชียแปซิฟิกด้วยกันนะฮะว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยมีการ บริหารจัดการ เพื่อ ความมั่นคงในด้านอาหาร
ค่ะ
และนำมาสู่ ในเรื่องของเศรษฐกิจกันอย่างไรก็คงต้องไปประชุมร่วมกันนะฮะ
อืม ค่ะ
อันนี้มีความสำคัญมากเพราะว่า มันไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวที่มาพูดจาเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ
และนี้นำไปสู่ถึงเรื่ององค์การสหประชาชาติด้วย นะฮะโดยเฉพาะ FAO กับ ESCAP เพิ่งดำเนินการเรื่องนี้โดยเฉพาะอยู่แล้วฮะครับ
ค่ะ นะคะรวมไปถึงประเด็นหัวข้อนี้คือความมั่นคงทางด้านน้ำเพื่อชุมชนเมืองนะคะ
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าที่ผ่านมาชุมชนเมืองเนี่ยนะคะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะที่ผ่านมาอย่างเช่นช่วงของการเกิดภาวะวิกฤตต่างๆหรือว่าปัญหาการบริหารจัดการน้ำที่มันเกิดขึ้นอันนี้เราก็จะนำมาถกกันในที่ประชุมนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ หัวข้อที่2เนี่ยเราก็จะคุยกันในวันที่19นะอันนี้กำลังคุยวันที่19แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ 19
ในด้านความมั่นคงด้านน้ำและชุมชนเมืองเนี่ย ทางองค์การสหประชาชาติอีกเหมือนกัน
ค่ะ
หรือเรียกทางภาษาอังกฤษว่า UN Habitat นะฮะ
ค่ะ
ก็จะนำหัวข้อนี้มาถกแถลงกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านหน่วยงานด้านน้ำแห่งชาติสิงคโปร์เนี่ย
อืม
หรือว่า PUB เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็จะนำ สิ่งที่ประสบการณ์ต่างๆอะไรเนี่ย มาดำเนินการพูดคุยกันในเวทีนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารชุมชนเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญทั้งนั้นฮะ
ค่ะ
ถ้าน้ำ ไม่เพียงพอน้ำบริสุทธิ์ ไม่สะอาดพอเนี่ยมันนำไปสู่สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นครับ
นะคะรวมไปถึงหัวข้อต่อไปก็คือความมั่นคงนะคะในเรื่องราวของการบริหารจัดการน้ำในอีกหนึ่งแง่ก็คือแง่ของสิ่งแวดล้อมนะคะ
ถูกต้องฮะ
ค่ะ
คือเรื่องนี้เนี่ยองค์การระหว่างประเทศเนี่ยเพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติเนี่ยหรือ
ค่ะ
IUCN เนี่ยจะเป็นผู้ นำเอาสิ่งต่างๆเนี่ย
ค่ะ
มาแลกเปลี่ยนกันในเวทีนี้คือเป็นเจ้าภาพนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
ในหัวข้อนี้นะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรื่องของความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นทั่วโลกเนี่ยกำลัง
ค่ะ
ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มาก
กับสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับเพราะว่า
นะคะ
ถ้าสิ่งแวดล้อมมัน สูญเสียไปเนี่ย
ค่ะ
ความเป็นอยู่ของมนุษยชาติเนี่ยก็ จะแย่ลงไปด้วยนะฮะ
ค่ะ
คุณภาพมันก็จะแย่ไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ไปคุยกันในเวทีนี้
ค่ะ เหมือนกันแล้วก็อีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือความมั่นคงในการบริหารจัดการน้ำทางด้านของการอุปโภคบริโภคใช้ในครัวเรือนด้วยนะคะ
เหมือนกัน ครับ
นี่นะ
ครับอันนี้ก็เราเอาตอนเช้าก่อน
ค่ะ
กำลังจะข้ามไปตอนบ่าย
ค่ะ
ตอนเช้าเนี่ยเราก็จะมีเรื่อง ของความท้าทายจากภัยพิบัติด้านน้ำนะฮะ
ค่ะ
ก็อันนี้โดยกบอ.
ค่ะ
จะมา เอานำเอาสิ่งต่างๆของเราเนี่ยมาพูดคุยกันว่าวันนี้
อืม
เรากำลังทำอะไรอยู่
ค่ะ
เพื่อให้ ประเทศต่างๆเนี่ยได้ เกิดความมั่นใจ
ค่ะ
หลังจากเราเกิดภัยพิบัติ
ในช่วงปี 54ที่ผ่านมาค่ะ
ในปี 54 ไปแล้วนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยเพราะฉะนั้น ปีนั้นเนี่ยเราก็เสียหายเยอะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่บอกเขาเนี่ย
ค่ะ
ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะไม่มั่นใจ
อืม
วันนี้เราจะประกาศสักทีเนี่ย
ค่ะ
ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ เราแก้ไขแล้วเรากำลังดำเนินการอยู่แล้วเขาต้องมั่นใจว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในปี
ค่ะ
54 เนี่ย ในอนาคตนี่นะฮะอย่าหวังว่าจะเกิดกับประเทศไทยอีกเลยนะฮะ
ค่ะซึ่งแน่นอนว่าประเด็นนี้มันน่าจะเข้ากับหัวข้อนี้คือความท้าทายจากภัยพิบัติทางด้านน้ำด้วย
ถูกต้องครับ
รวมไปถึงยังมีความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางด้านน้ำแล้วก็การรับมือนะคะแล้วก็ในส่วนของเชิงบูรณาการนะคะเพื่อโลกแห่งความมั่นคงทางด้านน้ำอันนี้คือหัวข้อต่างๆทั้งหมด7หัวข้อด้วยกัน
ใช่ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งเราก็จะมีการพูดคุยกันในแต่ละวันถูกไหมคะท่าน
อันนี้ทั้งหมดเนี่ยในเรื่องของ การประชุมครั้งนี้จะเกิดในวันที่ 19เนี่ยเราจะพูดคุยกันทั้งหมด7หัวข้อเลย
ค่ะ 7 หัวข้อหลักเลยนะคะ
ฮะตั้งแต่เช้าจนกระทั่งเย็นเลยนะฮะ
ค่ะ นะคะทีนี้ค่ะจากการประชุมในครั้งนี้ค่ะท่านมองว่าประเทศไทยของเราและประเทศสมาชิกที่เข้าร่วมรับประชุมเนี่ยจะได้รับอะไรจากการประชุมในครั้งนี้ค่ะ
โอ้แน่นอนเลยครับเพราะว่า โลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไวทุกวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
นำเอามาบอกกล่าวกันเนี่ย แล้วก็ แนวทางการแก้ไขของแต่ละประเทศเนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รู้และเอาสิ่งที่ดีๆของเขาเนี่ยมาดำเนินการ
อา
ในบ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะฮะเพราะอย่าลืมนะฮะประเทศที่มาประชุมครั้งนี้เนี่ย50ประเทศด้วยกันนะฮะ
ค่ะ 50ประเทศนี่คือตอบรับมาแล้วนะคะ
ครับ 50ประเทศด้วยกันเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศเนี่ยมีทั้งหมู่เกาะนะฮะมีทั้งประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยอย่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะฮะเขามีการบริหารจัดการน้ำเขายังไง
ค่ะ ค่ะ
เขา reuse น้ำเขายังไง
ค่ะ
นำเอาน้ำที่เสียแล้วเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ยังไงนี่มันมีวิธีการของแต่ละประเทศเขา
โอ้โฮนะคะ
เราก็นำเอาองค์ความรู้ต่างๆมาเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ประเทศไทยครับ
ค่ะเห็นบอกว่าในส่วนของงบประมาณในการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยของเราก็จะมีการจัดนิทรรศการด้วยถูกไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
นิทรรศการเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่14ไปจนถึง20เลย
ค่ะ
แล้วนิทรรศการในเรื่องการบริหารจัดการน้ำของบ้านเราตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำถึงปลายน้ำที่จัดที่เซ็นทรัลพลาซ่า
ค่ะ ค่ะ
ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเรานำเอาไปให้ชาวโลกเขาได้เห็นด้วยนะฮะรวมทั้ง
อืม
แขกเมือง ระดับท่านประธานาธิบดีท่านนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
ท่านก็จะได้ชม
ค่ะ
ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำของประเทศไทยด้วย
โอ้โฮนะคะแสดงว่าการจัดการประชุมในครั้งนี้มีความยิ่งใหญ่อย่างมาก
ครับ ครับ
เราในฐานะคนไทยและชาวเชียงใหม่ที่แน่นอนว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ในการจัดการประชุมในครั้งนี้นะคะควรที่จะปฏิบัติตัวยังไงดีคะท่าน
ครับ ก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีฮะ
ค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
อย่างที่ประเทศไทยได้มีคติในอดีตว่า เป็นเมือง สยามเมืองยิ้ม
สยามเมืองยิ้มค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้น ต้องคอยดูแลกระโจนขโมยเนี่ยอย่าให้ไป ย่างกลายเข้าไป ประเภทเพราะว่า มันไม่ใช่มีแต่แขกระดับประธานาธิบดีรองประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีหรือระดับรัฐมนตรีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศอีกจำนวนมากนะฮะ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้ ประชาชนที่จะไปอยู่แล้วก็แขกต่างประเทศผู้สื่อข่าวเนี่ยมีถึง 2-3 พันคนนะฮะ
โอ้โฮนะคะ
เพราะฉะนั้นจะเป็นการจัด ในด้านน้ำเนี่ยที่ยิ่งใหญ่มากและท่านนายกเน้นให้ความสำคัญมากฮะในเรื่องท่านจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารค่ำในวันที่19ด้วยหลังจากที่ประชุมเสร็จนะฮะที่เวียงกุมกามซึ่งเป็นเมืองเก่าแก่ของจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ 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 โอ้โฮ
มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างยาวนานนะครับ
ค่ะโอ้จริงๆรายละเอียดยังมีอีกเยอะเลยรวมไปถึง
อ๋อมีการถ่ายทอดสดด้วยนะฮะ
มีการถ่ายทอดสดด้วย
มีการถ่ายทอดสดด้วยนะฮะคอยดูนะฮะ
ค่ะ ค่ะประชาชนเองก็
ว่าความยิ่งใหญ่ของประเทศเราที่จัดครับ
ติดตามชม นะคะซึ่งแน่นอนนะคะว่าเราเองในฐานะที่เป็นคนไทยก็คงจะต้องประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นเจ้าบ้านที่ดีในการที่จะรับรองนะคะแขกบ้านแขกเมืองด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยในการจัดการประชุมในครั้งนี้จริงๆแล้วมีคำถามนะคะส่งตรงถึงท่านอธิบดีโดยตรงเดี๋ยวฉันขอยื่นเลยนะคะนี่
ครับ ครับ ครับขอบคุณนะ
อีกเยอะเลยต้องขออภัยจริงๆนะคะถามไม่ทันเวลาของเราหมดแล้วแต่ว่าโอกาสหน้าคงจะต้องเรียนเชิญ
ครับครับ ครับครับครับ อ๋อครับ
ท่านใหม่นะคะมีคำถามจากคุณผู้ชมส่งมานะคะ
ครับครับ ที่จริงมีเรื่องอยากจะพูดอีกเยอะแต่ว่าเวลามีน้อย
ค่ะ ใช่เดี๋ยวโอกาสหน้า
บางทีพูดสั้นไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าไม่เข้าใจประชาชนไม่เข้าใจ
ได้ค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเชิญท่านใหม่นะคะ
ครับครับครับ
แน่นอนนะคะว่าการประชุมในครั้งนี้เราเองก็จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันแล้วนะคะก็ยังจะเป็นผลดีอานิสงส์เกิดขึ้นแน่นอนทางด้านของเศรษฐกิจและสังคมค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำนะคะท่านนิทัศน์ผู้วัฒนกุลค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับคุณภาครับ
ค่ะนะคะวันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตรพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ